สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนรักวัวรักควายนะครับ มาให้กำลังใจน้องช้างพลอย วัยเก้าวันครับ มีปัญหาเรื่องแม่คลอดใหม่นะครับ ให้นมลูกไม่เป็นนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดกับระบบเต้านมนะครับ มีปัญหา ไม่ให้ลูกเข้าใกล้ ไม่ให้ลูกกินนมนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ เมื่อวานกินนมไม่เยอะกับตอนเช้าก็กินไม่เยอะ เพราะว่าผมให้พ่อมาป้อนให้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยออกมาดูอีกรอบนะครับ เห็นร้องสงสัยร้องจะหิวนมมาก หิวนมมาก มาให้กำลังใจน้องช้างพลอยนะครับวัยวัยเก้าวันนะครับอ้าหิวหิวใช่ไหมลูกโอ้ยท้องแฟบท้องแฟบท้องแฟบโอเคโอเค เดี๋ยวกินนมก่อนนะครับ นมเดี๋ยวให้กินนมก่อนนะครับ มันจะกินได้เท่าไหร่